วันนี้ก็วันที่ 8 นะครับสำหรับเส้นทางการตะลุยสู่คอนของผมนะ วันนี้ผมก็เปลี่ยนมาเล่นเป็นมาหลอกละกันนะคือเปลี่ยนบรรยากาศหน่อยนะไม่อยากเล่นแต่ตัวเดิมๆครับอยากลอง test ตัวละครไปเรื่อยๆนะเพราะว่า อย่างที่รู้กันนะคือตอนนี้ผมอยู่แค่ rank Bronze แล้วก็ตานี้เนี่ยดูเหมือนว่าถ้าผมชนะเนี่ยผมอาจจะได้ขึ้นไปสู่ Silver ไงก็ไม่รู้ว่าจะหลุดพ้นจากการเจอ bot หรือยังนะครับแต่ก็คาดว่า อุ้ย เนี่ยมันไม่ถนัดว่ะที่ผมใช้ skill มาหลอกไม่ถนัดว่ะบอกตามตรงเลย มาเลย คือ มันผมต้องใช้เมาส์เดินเว้ยและทีนี้คือ skill มาหลอกเนี่ยคือมันต้องแบบใช้เมาส์ควบคุมทิศทางด้วยในการฟันใช่ไหม เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าผมก็อยากลองเล่นไงว่าตัวไหนที่ผมไม่ถนัดเผื่อว่าผมไปเล่น rank สูงๆเนี่ยผมก็จะได้ตัดโอกาสทิ้งไปเลยนะครับว่าเฮ้ยกูไม่เล่นมึงอะไรเงี้ย เพราะว่ามันไม่ถนัดจริงๆเอาไอ้แพนด้ามันเปรี้ยวเว้ย โอเคมาเด้แล้วกูฟันจนแตกสวยครับโอ้ย พอเล่นได้อยู่พอเล่นได้อยู่นะครับนะนี่มาเลย ตัวแทงอะถนัด main เก่าเว้ย main tank เก่าเว้ยมาเด้กู main tank เก่าไปทิศ ใจเย็นใจเย็นหนุ่มเอาไม่กลับเหรอ ถือว่าใจกล้าถือว่าใจกล้าปากดีใจกล้าปากดีอุ้ยมาห้าข้ากระตกเรียบนะมาห้าตกเรียบนะมาเด้ ดูดพลังวิญญาณแล้วฟันดูดแล้วฟันช่วยด้วยกูโดนลบเพื่อน ทีมงาน เอาไม่กลับเหรอไม่กลับเหรอโมโหยไอ้เหี้ยของจริงว่ามาหลอกต้นเกมครับ มาหลอกต้นเกมครับ โอ้โห มาหลอกต้นเกมเอาเขาไม่ลงจริงๆคนคนนี้ นี่ของจริงว่ะ ตายเถอะซาร่าดิตันไปแน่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 กูบิงกูบิงรู้จักว่าจุกจุกจุกอ้าวกูเด้มาเด้ มาเด้ หลอกล่อหลอกล่อ หลอกล่อทีมงานแล้วโดดจำไปหนึ่งทีไม่โดนใครเลยครับโดดไปหนึ่งที เฮ้ยวีล่าช่วยกูด้วยวีล่าวีล่าไม่ช่วยกูเลยมันมาแล้วสี่ตัว ดูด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 โล่แล้วก็ฟันแล้วก็ฟันแล้วก็ฟันโอ้ยยืนอย่างนานยืนยันบ้านอ่ะยืนยันเย็นอ่ะเขาเรียกว่ายืนยันเย็นยืนยันเย็นรู้จักหรือเปล่าเอ้าไม่กลับเหรอมึงอ่ะไม่กลับเหรอ ดูดแล้วไม่กลับด้วยอุ้ยเหี้ยโคตรมันอ่ะ ยืนอย่างนานอ่ะมาหลอกอ่ะโอ้โห ของจริงครับลิงยังร้องไปดีกว่าครับกลับเลนกลับเลนเฮียแต่คือเราเล่นกับบอทไงบอทมันก็โง่โง่นะมันก็เดินเดินเดินมาให้เราใช้ skill ใส่แหละนะ มาหลอกเนี่ยคือยิ่งโดนลุมยิ่งโหดนะบอกให้นะครับ เอามันเห็นไอ้พวกนี้มัน hack map นี่หว่าลืมไปไอ้พวกนี้มัน hack map การยืนอยู่ในพุ่มมันช่วยไม่ได้นะครับ นอกจากเป็นบอทที่ชอบลุมแล้ว แม่งยังเสือกใช้ hack map อีกนะครับนิสัยไม่ดีพวกนี้นะครับต้องฆ่าทิ้งเอางี้มาอย่างนี้โดนดิพี่น้องมานี้ก็โดนดิน้องมานี้ก็โดนดิน้องมานี้ก็โดนดิตูเลน โล่เอาโล่ไปก่อน ไม่ได้เซ็ตของมานะคืออะไรที่มันให้ออกไปก่อนครับไม่รู้ว่าของนี้ meta ไหนนะใช้ไปก่อนนะโอเค แต่ก็ยังพอเล่นได้อยู่นะถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับเล่นในคอมนะถ้าเล่นในมือถือน่าจะพิ้วกว่านี้ เล่นในมือถือนี่ผมคิวไปประมาณ 50-60 ตัวเอาจริงโอ้ยเฮ้ยใจเย็นนมใจเย็นนม โดดไม่ได้ที่หมายแล้ว โดด ซึบหล่นไปหน่อยหล่นไปหน่อยน้องใจเย็นฟึบกูจุกลูกฟึบปึ๊บดูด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 แล้วก็ฟันมั่วไปหมดแล้วลนแถวบ้านเรียกลนเขียวเจาะแทงไม่ลงโอเคใจเย็นนะครับอ้าวไม่กลับตายสวยๆหวานๆโอเค เฮ้ยเมื่อกี้ลนไปหมดเลยนะถ้าเห็นได้คือผมลนครับ skill ไม่ค่อยโดน skill ไม่ออกด้วยประเด็นอะ ฟันก่อนฟาร์มฟาร์มฟาร์ม เซนิตเอาไม่คิดจะช่วยเพื่อน รอมาเยอะแล้วดูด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 แล้วก็ฟันดูดแล้วก็ฟันรู้จักจุดแล้วก็วนนะเดี๋ยวแล้วก็กูดูดแล้วก็ฟันกูดูดแล้วก็ฟันดูดแล้วก็ฟันแล้วจะจุดแล้วก็พันลำโย ดูดดูดอีก ดูดแล้วก็ฟัน แล้วก็ฟันอีกแล้วก็ฟันแล้วก็ฟันแล้วก็ฟัน แล้วก็ฟันแล้วก็ฟันอีโอ้โหมารอกหูอย่างโหดเขาเรียกว่าดูดแล้วก็ฆ่ายันฐานยืนล่อเขาเรียกว่าล่อซื้อล่อซื้อ warp โชว์ไปหนึ่งทีทำตัวเป็นเด็กเกียน warp โชว์ warp โชว์ไอ้แพนด้ามาแพนด้ามันจะเอาผมว่ะ มันจะเอาผมไอ้พวกนี้มันจะเล่นผมว่ะมันจะเล่นผมว่ะไม่ดูเบอร์เลยว่ะกูแทงอยู่เพื่อนไม่ต้องห่วงกูแทงอยู่เขาเรียกว่ายันป้อมอีสปอร์ต ยันป้อมอีสปอร์ตยันป้อมอีสปอร์ตโอเคยืน warp โชว์ไปหนึ่งทีทำตัวเป็นเด็กเกรียนเหมือนเรียนมา warp ใส่ bot นี่ไง warp โชว์ bot ไปหนึ่งที double kill เฮ้ยเล่นตัวแทงโคตรมันเดี๋ยวว่ะ มาหลอกมาหลอกไม่รู้เป็น meta หรือเปล่านะ โจมตีได้ไหมเนี่ยนั่นคืออะไรอะ โจมตีได้ปะวะไม่ได้ครับมันคือหวานเว้ยอันนึง เตนิส อะไร อะไรของแป๊ะอะไรของแป๊ะมานี่ดูดเลือดมานี่ มานี่ไปไหน ไปไหนจ๊ะต้อง3คนมันถึงจะสวยไงเอาเฮ้ยเพื่อนเห็นกูไหมเนี่ยทีมงานมึงเห็นกูหรือเปล่าไม่เป็นไรมาสี่ก็เถอะมาร้านนี่กูด่านะบอทนะมาร้านนี่กูด่านะกูทำผลงานไว้ตั้งเยอะนะ warp โชว์ warp โชว์ออกมาจากฐานหน่อยออกมาจากฐานหน่อยนี่ warp โชว์ไปหนึ่งทีอะไรแล้วกูไม่สนใจแล้วป้อมพี่อะไรก็มาดิน้องครับ ก็มาดิน้องกูโดดเข้าป้อมแค่นั้นแหละโอเคเอ้า จบบ้านเฉยครับแต่นั้นว่าทีมงานผมทำบ้านได้ดีนะคือ เล่นเพลินไปหน่อยนะคือจบไวมากโอ้โห ไม่ได้มอง map เลยว่าทีมงานด้านล่างผมเนี่ยมาเอ็นป้อมแล้วครับคือมาหลอกแม่งโคตรโหดจริงๆว่ะเฮ้ยเล่นมาหลอกโคตรสนุกเลย โดยเฉพาะเล่นกับบอทอะที่มันทำอะไรเราไม่ได้อะ โอ้โหแต่เล่นกับคนคงจะไม่ออกมาเป็นแบบนี้ครับ Silver 1ก็ Silver 3ครับหลุดพ้นจากบอลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โอเค หวังว่าพอขึ้น Silver เนี่ยไม่รู้จะมีคนหรือเปล่านะ บางทีเนี่ยผมอาจจะได้เลิกเล่นกับบอทแล้วก็ได้นะครับงั้นพรุ่งนี้เรามาติดตามกันต่อนะสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามมาเตอร์ฟักเกอร์ด้วยนะสวัสดีครับ
Play now, ready for the show. I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face now, yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now, leave me on my own. I got a chance to break.